ผู้ชมคะความเคลื่อนไหวของครูพี่เลี้ยงครูจุ๋มจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ขณะนี้กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะคะกรณีที่ตั้งทนายความขึ้นมาเพื่อต่อสู้ในคดีที่ถูกร้องเรียนว่าทำร้ายร่างกายเด็กและความเคลื่อนไหวของครูจุ๋มที่จะฟ้องกลับต่อผู้ปกครองที่ทำร้ายร่างกายด้วยอัยการระบุว่าความเคลื่อนไหวแบบนี้แสดงว่าไม่สำนึกในความผิดที่ได้กระทำลงไปขณะที่ผู้ปกครองก็ได้เดินทางไปร้องเรียนยังสำนักงานอัยการสูงสุดขอให้คุ้มครองดูแลบุตรหลานด้วยค่ะโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยค่ะ นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายทวงคืนความยุติธรรมในสังคมพาผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ที่ถูกพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกายเข้ายื่นหนังสือต่อสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินคดีเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งและเร่งรัดดำเนินคดีทางอาญากับโรงเรียนครูและพี่เลี้ยง นายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดซึ่งมารับเรื่องเปิดเผยว่าเรื่องสำคัญที่ผู้ปกครองและทนายเรียกร้องก็คือกระบวนการคุ้มครองบุตรหลานที่ตกเป็นเหยื่อรวมทั้งค่าเสียหายที่ผู้ปกครองพึงได้รับทั้งจากผู้กระทำผิดและโรงเรียนซึ่งสำนักงานอัยการสูงสุดได้สั่งการไปยังอัยการท้องถิ่นที่เกิดเรื่องเข้าไปดูแลคดีเพราะเด็กที่ถูกกระทำความรุนแรงต้องให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการและสหวิชาชีพ
เหตุผลที่ท่านอัยการสูงสุดสั่งการด่วนลงไปตั้งแต่เกิดเรื่องเพราะว่าลูกหลานเรา นะครับที่ตกเป็นเหยื่อ จะต้องเข้าไปให้ถ้อยคำนะครับกับทางพนักงานสอบสวน ซึ่งตามกฎหมายแล้วกระบวนการให้ถ้อยคำลูกหลานเราซึ่งตกเป็นเหยื่อ จะต้องมีพนักงานอัยการร่วม ด้วย กับสหวิชาชีพและพนักงานสอบสวนในการคุ้มครองดูแลสิทธิลูกหลานเรา
ส่วนกรณีที่พี่เลี้ยงชื่อจุ๋มเตรียมฟ้องกลับกลุ่มผู้ปกครองรองโฆษกสำนักงานอัยการระบุตามกฎหมายสามารถทำได้ตามสิทธิ์แต่แสดงให้เห็นว่าพี่เลี้ยงไม่จริงใจที่จะสำนึกผิดแม้ก่อนหน้านี้ได้ออกมาแสดงการสำนึกผิดไปแล้วก็ตาม กลุ่มผู้ปกครองบอกว่าหลังจากนี้จะไม่ขอเจรจาไกล่เกลี่ยแต่จะดำเนินการทางกฎหมายขั้นเด็ดขาดพร้อมระบุจนถึงขณะนี้ทางโรงเรียนไม่เคยติดต่อเจรจาหรือแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น